เมื่อชนชั้นนำของทั้งสองสีเสื้อดูเหมือนจะจับมือเป็นพันธมิตรกันได้ อย่างน้อยก็ชั่วคราว นะครับชั่วคราวไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับตอนนี้ก็หวาดเสียวกันอยู่ใช่ไหม นะครับ แต่ แน่นอนว่า พลังสีเหลือง แล้วก็พลังสีแดงเนี่ย มันไม่ ได้หายไปนะครับ แต่ผู้คนที่เคยสังกัดตนเอง กับการเมืองสีเสื้อในอดีตอย่างเข้มข้น ได้ตระหนัก มากขึ้นเรื่อยๆว่า ถึงที่สุดแล้วเจตจำนงและเป้าหมายของชนชั้นนำของทั้งสองฝ่าย อาจ ไม่ได้ตรงกับเจตจำนงและเป้าหมายของตนเอง กลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนมาก เห็นแล้วว่าการจะสร้างประชาธิปไตยในสังคมไทย ให้สามารถเกิดขึ้นได้นั้น เพียงเพราะทำให้กลับมามีการเลือกตั้งเท่านั้นเนี่ยมันไม่พอ ถ้าว่ายังต้องปฏิรูปการเมืองครั้งใหญ่ รวมถึงปฏิรูปกองทัพปฏิรูปสถาบันตุลาการด้วย เพื่อให้อำนาจของประชาชนที่เราบอกว่าเป็นอำนาจสูงสุดในระบอบประชาธิปไตยนั้นเนี่ย ปรากฏขึ้นเป็นจริงมีความหมายในทางปฏิบัติ และสำหรับ กลุ่มคนเสื้อเหลืองนะครับ จำนวนมากมีบทเรียนแล้วว่าการปฏิรูปประเทศก่อนเลือกตั้งนั้น ไม่มีจริง แล้วการเมืองในระบบเลือกตั้งที่หลายคนเคยไม่เชื่อมั่นศรัทธา สามารถพัฒนายกระดับได้การเปลี่ยนแปลงผ่านประชาธิปไตยแบบเลือกตั้งนั้น เป็นไปได้ และอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ที่เรามี ที่สำคัญ ประชาชนที่เคยสังกัดสีเสื้อคนละสี เริ่มเห็นแล้วว่าปัญหาสังคมการเมืองไทยที่แต่ละฝ่ายต่างให้ความสำคัญในคนละมุม แท้จริงแล้ว อาจมีรากฐานมาจากโครงสร้างสังคมแบบเดียวกัน ถ้าเราเปรียบเทียบ เหมือนนิทานตาบอดคลำช้างนะครับ ต่างฝ่ายต่างสีก็รู้จักช้างกันคนละแบบ ฝ่ายหนึ่งรู้จักช้างผ่านการจับขา จับหาง ฝ่ายหนึ่งรู้จักช้างจากการจับงวง แต่สุดท้าย ปัญหาสังคมไทย ก็คือช้างในห้องตัวเดียวกัน การเมืองไทยในปัจจุบัน จึงเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากการเมืองที่เคยแบ่งเป็นฝั่งเหลือง ฝั่งแดงซึ่งดำเนินต่อเนื่องมาเกือบ2 ทศวรรษ ได้เปลี่ยนเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ ของการเมืองไทย ระหว่างการเมืองของชนชั้นนำ เพื่อชนชั้นนำ กับการเมืองของประชาชนเพื่อประชาชน ทุกท่านครับปฏิเสธไม่ได้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลในชุดปัจจุบันนั้นเป็นภาพ สะท้อนของการเมืองของชนชั้นนำอย่าง โจ่งแจ้ง ล่อนจ้อน เมื่อเป็นการเมืองของชนชั้นนำสิทธิของแต่ละคนย่อมลดหลั่นกันไปตามสถานภาพทางสังคม การพิจารณาว่าผู้ต้องขังในเรือนจำคนไหนป่วยหรือไม่ป่วย ป่วยมากหรือป่วยน้อย ใครจะได้รับสิทธิ์ถูกส่งตัวไปรักษา ในโรงพยาบาลหรือไม่ที่ไหนอย่างไร จึงไม่ใช่เรื่องของการแพทย์ ไม่ใช่เรื่องของวิทยาศาสตร์ และก็ไม่ใช่เรื่องสิทธิตามกฎหมายที่ทุกคนพึงมีเสมอหน้ากัน แต่เป็นเรื่องสถานภาพทางสังคม นี่ย่อมไม่ใช่เจตจำนงของพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้ง อย่างล้นหลามในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เมื่อเป็นการเมืองของชนชั้นนำ เวลาประชาชนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม จะถูกตัดสินว่าถูก หรือผิด ผิดมากผิดน้อยควรได้รับสิทธิในการประกันตัวหรือไม่ หรือจะได้รับโอกาส ในการพิจารณาคดี อย่างเป็นธรรมหรือไม่จึงไม่ใช่เรื่องของหลักนิติรัฐ ไม่ใช่เรื่องของความเสมอภาคเท่าเทียมกันต่อหน้ากฎหมาย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องสิทธิที่ประชาชนทุกคนพึงมี แต่เป็นเรื่องของสถานภาพ ทางเศรษฐกิจสังคมของแต่ละคนในกระบวนการยุติธรรม เป็นเรื่องที่ต้องดูว่า คุณมีข้อพิพาทกับใคร เป็นคนระดับไหน บ่อยครั้งที่ระบบกฎหมายหรือนิติรัฐแบบไทยๆได้กลายเป็นกลไก ในการโบยตีประชาชนให้หลาบจำ เพื่อให้สำเนียกว่าบุญบารมีหรือลำดับชั้นต่ำสูงของคนเรานั้น มันไม่เท่ากัน ในการเมืองแบบชนชั้นนำเป้าหมายของระบบกฎหมายหรือนิติรัฐแบบไทยๆไม่ใช่การคุ้มครองชีวิตร่างกาย หรือสิทธิขั้นพื้นฐาน ที่ประชาชนทุกคนพึงมี แต่คือการปกป้องคุ้มครองความมั่นคงของรัฐ และลำดับชั้นของอภิสิทธิชน แล้วก็นี่ย่อมไม่ใช่เจตจำนงของประชาชนที่ออกมาเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เมื่อเป็นการเมืองของชนชั้นนำ โอกาสที่ผู้ต้องหาหรือนักโทษคดีการเมืองจะได้รับการนิรโทษกรรมอย่างถ้วนหน้าหรือไม่ จึงไม่ได้พิจารณาจากเป้าหมาย ในการที่จะยุติความขัดแย้งระหว่างประชาชนที่เคยมีความคิดความเชื่อทางการเมืองแตกต่างกัน และก็ไม่ได้พิจารณาจากเป้าหมาย เพื่อที่จะคืนความยุติธรรมให้แก่ทุกคน แต่จะพิจารณาจากความพึงพอใจ หรือความเมตตากรุณา ของผู้มีอำนาจเบื้องบนต่อประชาชนเบื้องล่าง ประชาชนต้องรอคอยว่าวันนี้ ชนชั้นนำจะแสดงพระเดชหรือแสดงพระคุณ การเมืองของชนชั้นนำยังทำให้ กลไกของรัฐไทยนั้นตอบสนองต่อนายตนเอง มากกว่าตอบสนองต่อประชาชน ท่านทราบหรือไม่ครับว่าทุกวันนี้เนี่ยรัฐไทยมีกำลังคนเท่าไหร่ ทราบไหมครับ ปัจจุบันรัฐไทยมีกำลังคนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างประจำรวมถึงพนักงานรัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ยราว 3.2 ล้านคนนะครับ ขณะที่ประชาชนคนไทยเนี่ยประชากรไทยมีจำนวน 66 ล้านคน ดังนั้นหมายความว่า ถ้านำมาหารเฉลี่ยกันแล้ว เรามีเจ้าหน้าที่ ประมาณ1คน ที่ดูแลประชาชน 20 คน คำถามก็คือว่า พวกเรารู้สึกไหมครับว่าเราได้รับการบริการจากรัฐ หรือได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดในระดับอัตราส่วน1 ต่อ 20 น่าสนใจด้วยนะครับว่าในระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ขณะที่เด็กเกิดใหม่ในสังคมไทย ลดน้อยลงอย่างรวดเร็วนะครับ แต่รัฐไทยกลับ มีกำลังคนเพิ่มในระยะ10 ปีถึง 500,000 คน จนทำให้งบประมาณ ของรัฐร้อยละ40เป็นรายจ่ายบุคลากรภาครัฐ ขนาดของรัฐไทยใหญ่ขึ้นทุกปี ขณะที่พื้นที่งบประมาณสำหรับการพัฒนาประเทศจำกัดแคบลงเรื่อยๆหากเราไม่ปฏิรูปรัฐไทยให้เล็กลงแต่มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึง ปรับใหญ่ระบบงบประมาณอย่างจริงจัง พวกเราคิดว่ารัฐไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร การเมืองของชนชั้นนำ ยังลดทอนเสียงและลดทอนอำนาจของประชาชน อยู่ตลอดเวลา เราชนชั้นนำพยายามทำให้เราเชื่อว่า ยามใดเมื่อประเทศเกิดวิกฤต เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยวิถีทางประชาธิปไตย และต่อให้สุดท้าย การเมืองไทยไม่สามารถปฏิเสธระบอบประชาธิปไตยแบบเลือกตั้งได้ พวกเขา ก็พยายามจะออกแบบประชาธิปไตยแบบไทยๆที่ยอมให้มีการเลือกตั้ง แต่ไม่ยอมให้อำนาจที่มาจากการเลือกตั้ง อยู่เหนืออำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเป็นอันขาด ไม่ยอมที่จะให้ปลดล็อกประเทศไทยออกจากโครงสร้างรัฐซ้อนรัฐ กองทัพอยู่เหนือพลเรือน รวมทั้งระบบบริหารแบบรัฐราชการรวมศูนย์ที่สืบทอดมากว่า100 ปี การเมืองแบบชนชั้นนำ ชอบสงเคราะห์ประชาชนครับ กดให้จน แล้วขนมาแจก ชีวิตที่ยากเข็ญของเกษตรกรไทยในชนบทที่พวกเรา อยากหลุดพ้น กลายเป็นภาพสวยงาม โรแมนติก สำหรับคนข้างบน สวัสดิการและคุณภาพ ชีวิตที่ดีของประชาชนทุกคน กลายเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย สำหรับประเทศแบบไทยๆ ในระบบเศรษฐกิจของชนชั้นนำ เขาแข่งกันด้วยอะไรครับ ในระบบเศรษฐกิจ ของชนชั้นนำเขาแข่งกันด้วยโนฮู ไม่ใช่โนฮาว แข่งกันด้วยเส้นสายไม่ใช่ด้วยความสามารถหรือนวัตกรรม โอกาสและความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคน จะเข้าถึงได้ และแบ่งปันอย่างเท่าเทียม เวลาเราพูดถึงงานที่มีคุณภาพ ค่าแรงที่สอดคล้องกับค่าครองชีพ ชนชั้นนำก็มักจะออกมาเตือนเราว่า ระวังที่ประเทศไทยจะไม่สามารถแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้ เคยได้ยินไหมครับ เราควรจะขึ้นค่าแรงเฉพาะแรงงานที่มีทักษะความสามารถที่ดีแล้วเท่านั้น แต่ปัญหาก็คือว่า ภาคเอกชนไทย อาจจะจ่ายเงิน สำหรับการวิจัยและพัฒนา น้อยกว่าจ่ายเงินใต้โต๊ะเสียอีก นี่คือระบบเศรษฐกิจ ในการเมืองของชนชั้นนำแบบที่ผ่านมา และระบบการศึกษาที่การเรียนรู้ ที่คาดหวัง จะยกระดับทักษะความสามารถ ของพวกเราทุกคน แบบที่เป็นอยู่มานมนานก็ล้าหลังเต็มที ไม่สามารถตอบโจทย์การสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันให้เท่าทันโลกในปัจจุบันได้ แน่นอนครับเวลาเราพูดถึงการเมืองของชนชั้นนำ ผมไม่ได้หมายความว่า บรรดาชนชั้นนำนั้นกลุ่มแต่ละกลุ่มเขาจะสามัคคีกันหรือรักกันเสมอไปนะครับ พวกเขาต่างก็ต่อสู้กัน ว่าชนชั้นนำกลุ่มไหน จะเป็นผู้ครองอำนาจนำเหนือกลุ่มอื่น กลุ่มหนึ่ง เคยขึ้นสู่อำนาจ ด้วยอาศัยความชอบธรรมจาก อำนาจจากการเลือกตั้ง อีกกลุ่มหนึ่ง ขึ้นสู่อำนาจด้วยวิถีทางนอกประชาธิปไตยและอาศัยความชอบธรรม ของการเมืองที่แอบอ้าง ความดีคนดีและความจงรักภักดี แต่แม้จะต่อสู้กัน แต่ชนชั้นนำแต่ละกลุ่ม ก็มีเอกภาพร่วมกัน นั่นคือการพยายามรักษาโครงสร้างและความสัมพันธ์ ทางสังคมแบบเดิมที่สิทธิและโอกาสทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมของแต่ละคนมีลำดับชั้นต่ำสูงลดหลั่นกันไป เอาไว้ ใครขึ้นมามีอำนาจ ก็ผัดกันกินรวบผูกขาดการเมืองและเศรษฐกิจได้ นี่คือจุดร่วมของพวกเขา นี่คือจุดร่วม ของการเมืองแบบชนชั้นนำ การเมืองของชนชั้นนำ มองยุคสมัย ที่เปลี่ยนไป ว่ากำลังทำลายความดีงามของสังคมไทยในอดีต การเมืองของชนชั้นนำมองความรู้สึกนึกคิด และความปรารถนาของประชาชนแบบใหม่ๆตามยุคสมัย ว่าเป็นภัยคุกคาม การเมืองแบบนี้ ไม่ได้มองประชาชนว่า เราเป็นเจ้าของประเทศ แต่มองประชาชนเป็นบุคคล ที่ไม่น่าไว้วางใจตลอดเวลา ไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ไม่รู้คุณแผ่นดินไม่รักชาติหรือไม่ก็ไม่มีการศึกษา การเมืองของชนชั้นนำจึงพยายามกดทับ การเมืองของประชาชนเอาไว้ ไม่ให้เติบโต ถึงแม้ว่าอาจจะทุบทำลายให้สิ้นซากไม่ได้แต่ก็ต้องทำให้อยู่ในกรอบที่ควบคุมได้ แต่การเมืองของชนชั้นนำประเมินความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยต่ำไปครับ พวกเขาไม่เข้าใจว่า สภาพพื้นฐานทางสังคมของไทยนั้น เปลี่ยนไปมากแล้วแค่ไหน จนไม่อาจย้อนกลับได้อีก ความรู้สึกนึกคิดและความปรารถนาของประชาชนแบบใหม่ๆกำลังไหลบ่าเกินต้านทานไปแล้ว การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่บ่งชี้ข้อเท็จจริงอันนี้ การเมืองไทยจึงกำลังเดินเข้าสู่บทใหม่ ที่สิ่งเก่า กำลังจะตาย และสิ่งใหม่กำลังจะเกิด สุดท้าย สังคมไทยในอนาคตจะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับดุลยภาพใหม่ หรือฉันทามติใหม่ระหว่างการเมืองของชนชั้นนำ กับการเมืองของประชาชนในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญนี้ นี่คือสถานภาพของการเมืองไทยในสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วในสภาวะเช่นนี้พรรคก้าวไกลอยู่ตรงไหน แน่นอนครับ การเมืองแบบชนชั้นนำนั้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน ล้วนมองว่าการเมืองแบบก้าวไกลนั้นเป็นภัยคุกคามต่อตนเองทั้งสิ้น แต่พวกเรา พรรคก้าวไกล เราจะเป็นสะพานเชื่อมแห่งยุคสมัย เราจะเป็นสะพานเชื่อมแห่งยุคสมัย เชื่อมสังคมไทยแบบเก่า กับสังคมไทยแบบใหม่ แล้วก็เชื่อมความฝันความหวังกับความเป็นจริง นี่คือภารกิจ ของพรรคก้าวไกลในสถานการณ์ปัจจุบัน ดังนั้น วันนี้พวกเรา พร้อมแล้วที่จะก้าวไกลไปกับทุกคน สถาปนาการเมืองของประชาชนเพื่อประชาชน ทุกท่านครับ พวกเราไม่ได้ดีพร้อมทุกเรื่องตั้งแต่วันแรก วันนี้ก็อาจจะยังไม่ดีอย่างที่เราอยากเห็น เราเดินเข้าสู่ การเมืองด้วยความหวังด้วยความฝันและอุดมการณ์ ที่เราอยากเห็นสังคมไทยดีขึ้น มีอนาคตที่ดีกว่านี้ เรา เรียนรู้และเติบโตขึ้นทุกวัน แม้เราจะไม่ได้ดีพร้อมตั้งแต่วันแรกแต่เราก็เรียนรู้และเติบโตขึ้นทุกวัน ทุกปี เราใช้เวลาทำงานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถในรัฐสภา เพื่อเข้าใจระบบงบประมาณเข้าใจระบบราชการเข้าใจกฎหมายและกลไกบริหาร เพื่อเตรียมพร้อมเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุด ของประชาชนให้ได้